เมืองไทยประกันชีวิต สแน็คแจ็ค อีซูซุมิวเซเว่นซูเปอร์ไทเทเนียม ช่วงนี้เทรนเนอร์ก็ต่างขมักเขม้นเพื่อเตรียมตัวจะกลับเข้าไปสู่ในช่วงทดสอบช่วงนี้แหละครับ
ก่อนที่เทรนเนอร์นักปั้นฝันทุกคนนะครับจะลงมือปั้นฝันให้กับเด็กๆในวันพรุ่งนี้ ทางสถาบันเนี่ยอยากจะมั่นใจว่า บทเรียนต่างๆที่ได้รับไปจากสถาบันในวันนี้เนี่ยนะครับ พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กได้อย่างถูกต้องแม่นยำเพียงใดทั้งโจทย์เพลงโจทย์บังคับ เพราะนั้นผมอยากจะขอให้ เริ่มจาก คนแรกเลยแล้วกันนะครับ T6 ครับเทรนเนอร์พร้อมไหมครับถ้าพร้อม เชิญครับ
มาทำไมไอ้บ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ดีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวง ส่วนทางหลังนั่งน้ำตาร่วงขอให้พวงพุ่มพวงหรือปะทิ้งเกี่ยวขาดใจ ไปเหมือนคนเก่าสุขสกาวกลับมา ทำไม ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี พี่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่าง
ต่อไปนะครับขอเชิญเทรนเนอร์เจมส์ครับ
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่เจ้า ของ หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักได้ใจ30 บาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำตา อีก โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนเจ้าของ
ตอนเจอกัน ทำไมอ่ะ
ไม่คิดเป็นตัวสำรองเวลาที่จุด
อารมณ์เพลงดีนะ หวานเหมือนผู้หญิงเลย สมาธิดีมากเหมือนกัน อันนี้อาจจะแตกต่างกัน พี่อ้อมเมื่อกี้อาจจะ ทำสองอย่างรวมกันแล้วยาก อันนี้สมาธิทางด้านการรบกวนจากสิ่งเร้ารอบข้างเนี่ย ถือว่าใช้ได้ดี <laughs> นะคะ โอเค ขอบคุณมากมากค่ะ
ต่อไปเลยนะครับ ขอเชิญ T7 ครับเทรนเนอร์สมจิต
ไปเที่ยวกันไหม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  จะไปก็รีบไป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  ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทำตาลไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้ามัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 พี่พาไปกินตับ
ฝากนิดเดียวคือ เควินเขาก็มีศักยภาพในเรื่องของการทำท่าเต้นนั่นแหละ แต่ว่าอย่างวีคที่ผ่านมาเขามีปัญหาเรื่องจังหวะ ฝากคุณสมจิตลองดูว่า ท่านนับแล้วเขาไม่เข้าใจ ต้องมีวิธีอื่นหรือเปล่าลองหาวิธีดูนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ต่อไปนะครับ ขอเชิญ T3 ครับเทรนเนอร์เชน
ไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอเม็ดใจ น้องยังแฟนไม้เขาว่ายังไม่ลองแลดูที ว่าอ้อ สาวปักใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านออกไกลกันอย่างนี้ ออกไกลกันที่หัวใจ แล้วพี่จะสอนทำนมหม้อแกงสูตรคุณยายให้น้องทำมัดหัวใจ ไอ้หนุ่มเมืองเพชรไว้ กับสาวเมืองคอน
ขอเชิญ T5 เลยครับ เทรนเนอร์โน่ครับ
เงาเงานะฮูแม่อะฮูแม่จะงอนไปถึงนะฮูแม่มันคิดถึง งอแล้วนะมาคุยกันซึ้งๆได้ไหมคนขี้หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักตัก หัวใจมันเต้นตึงตึง คิดถึงนึกนึกก็เลยมาหา ฮักไม่จริงจริงฮักยังรักหนึ่งหนึ่ง ถ้าฮักจริงจริงจะสิเย่เย่เย่เข้าใจป่ะ
ต่อไปเลยนะครับ ขอเชิญ T4 ครับเทรนเนอร์เดย์ครับ
คนนั้นเป็นเกย์นะคะใส่ๆอะอะน่ากินน่ากินเหมือนแม่โกเบไม่นอนมันนอนนุ่มนิ่มนุ่มนุ่มนุ่มลิ้นอย่างนี้สิเทนเกาหลีมองดูดีดีนึกว่าบอลบินโอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นซับ
เจ้าที่เออหรือ
ต้องแดงแฟนอ้าเท้าเอวเวียงตาเขียวฟัด ดุท้าดุท้าดูสู้ฟ้า ก็เลยเลิกอ้าปัดกับ